ทางฟาร์มเฮาส์ตัวฝาฟาร์มมาแล้วครับ ฝาหนานะครับ ฝาหนาตัวนี้นะฮะสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเกรดคัดนะครับ เกรดคัดตัวสวยนะครับ เดี๋ยวนะผมให้ดูนะ เป็นฝาฟาร์มเฮาส์นะครับ แล้วก็หนาด้วยนะครับ ไม่ได้ผสมอมตะนะครับ ตัวฟาร์มเฮาส์เน้นๆเลยนะครับ เนี่ยมันจะหนาอย่างนี้แล้วเนื้อเยอะนะครับ เนื้อเยอะ ตัวนี้มีราคาส่งให้นะครับ ถ้ายังไม่ปั่นนะครับ ไม่ปั่นนะโอส่งอยู่ 13 บาท เป็นคัดเกรดนะครับ เกรด A นะครับ เป็นตัวคัดเกรด A เลยนะครับ หอมๆเลยนะครับ ตัวนี้หอมเลยนะฮะ ตัวนี้มีอยู่ประมาณ 300 กว่าโลนะครับ 300 กว่าโล ท่านไหนที่ต้องการใช้ตัวนี้นะครับ เอาไปปั่นเองนะครับ ก็เฉพาะร้านขาย เฉพาะร้านขายอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าต้องซื้อเป็นราคาปลีกนะครับ โนส่งอยู่ 13 บาทนะครับ ราคาส่งอยู่ 13 บาทนะครับ ถ้าราคาปลีกปั่นแล้วจะอยู่ 15 บาทนะครับ ปั่นแล้วก็จะเป็นนี้แบบนี้ ตัวนี้เป็น 3 โลนะครับ ถ้า 1 โลนะโนใส่ให้ 1 โลเต็มนะ 1 โลเต็มก็จะอยู่ที่ 15 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัว 3 โลนี่ก็ 45 บาท แล้วก็มีตัว 5 โลอีกก็คือคูณ 15 เข้าไป เอ้ย คูณ 15 บาทเข้าไปนะครับ กิโลละ 15 บาท แต่ถ้าใครเอาไปปั่นเองฝาสวยๆนะครับ หอมๆเลยก็ส่งอยู่ 13 บาท ส่งถึงหน้าร้านนะครับ ถ้ามารับเองที่หน้าร้านนะโอขายอยู่ 12 บาทนะครับ ถ้าไปส่งให้คิด 13 บาทครับ ลังลำเลียงส่งลูกค้านะครับ สั่งมา 2 4 6 8 10 30 ตัวนี้ 30 โลนะครับ 10 ถุง แป๊บเดียวก็หมดนะโนขายแป๊บเดียวก็หมดนะครับ ตอนนี้นะโออยู่คลองทวีวัฒนาอยู่ ตรงสาขาเดียวกับที่คลองทวีแหละครับ แต่ว่านะโอเปิดเป็นร้านขายส่งอีกร้านหนึ่งจะอยู่ด้านนี้นะ นี่นะ แล้วก็ถ้าร้านปลีกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกค้าที่มาซื้อไปตกก็มาตรงร้านนี้นะ ตรงนั้นจะไม่ขายลูกค้า จะขายเฉพาะร้านขายอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านขายปลีกนะครับ อยู่ตรงปากซอย9/2นะครับเยื้องๆวัดสาแดงหนูตรงนู้นเป็นวัดสาแดงนะครับ ก็ถ้ามารับเองที่ร้านก็จะคิดราคาอีกราคาหนึ่งนะครับ ก็อาจจะลดลงมาอีกนะครับ ซื้อหลายๆถุงมันก็จะได้กำไรเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ